บทเรียนความสัมพันธ์ที่เจอเองเจ็บเองมาจากปี สองห้าหกแปด นี่เป็น recap ที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ลงเป็นรายละเอียดลึก แต่เอามาพูดเป็นบทเรียนที่แบบผ่านมาแล้ว แล้วก็พูดมาถึงเป็นข้อๆเผื่อใครที่ฟังแล้วก็อาจจะไปใช้ประโยชน์หรือว่านำเป็นข้อคิดได้นะคะอ่ะมาดูในข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ give and take เคยคิดมาเสมอค่ะว่าถ้าเราเป็นคนที่ดีเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็จะเห็นค่าความดีของเราแต่ no ค่ะในความสัมพันธ์ ยิ่งเราให้มาก มันไม่ได้ทำให้เราดีเลยนะคะ เขาจะเคยชินกับการได้รับ ความสัมพันธ์ที่ดีเราไม่จำเป็นต้องเรียกร้องอะไรเลยค่ะเขาจะเป็นคนที่อยากจะให้คืน มันคือการ give and take ให้และได้รับและต้องเปิดโอกาสในการที่จะให้เขาให้ด้วยไม่ใช่แบบอุ๊ยเราให้ไปแล้วเขายังไม่ให้หรือว่าเรายังให้ไม่พอนะเราต้องให้มากขึ้น no ค่ะความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องรู้จักในการให้และเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายให้กลับด้วยเช่นเดียวกันและฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ให้กลับเลยก็แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์ซึ่งมันจะเป็นปัญหาในระยะยาวค่ะ ข้อสองนะคะ คนที่ลงทุนหรือว่าเปย์กับเราก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะตั้งใจในการไปต่อกับเราในระยะยาวเคยคิดนะคะว่าคนไหนที่ตั้งใจในการให้ support เราเปย์เราเนี่ย มันคือการที่เขาแบบตั้งใจอยากจะมีเราจริงๆแต่ความจริงแล้วการเปย์หนักๆในจังหวะหนึ่งมันอาจจะเป็นแค่การต้องการซื้อพื้นที่ความรู้สึกของเรามันพูดง่ายๆกักพื้นที่ไว้ก่อนอะตอนนี้ยังไม่พร้อมในการลงทุนอย่างจริงจังแต่ ทำให้เราเห็นว่าเขาดีหรือการซื้อพื้นที่ทางความรู้สึกกับเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วพอเรารู้สึกแต่เขาก็ไม่ได้ลงทุนเวลากับเราเพิ่มขึ้นหรือความสม่ำเสมอมากขึ้นมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นน่ะการที่คนคนหนึ่งเปย์เราหนักๆ love bomb ใส่เราหนักๆโดยที่ไม่ได้มีความสม่ำเสมอ มันไม่ได้แปลว่าเขาจะลงทุนกับเราในระยะยาวค่ะ คนบางคนเป็นสถานะเพื่อนพี่น้องคนรู้จักเนี่ยดีแสนดี แต่พอจะมาเป็น status ของการเป็นคนรักเนี่ย มันกลับไม่ได้ดีอย่างนั้นเลยอย่าคิดว่าการที่เรารู้จักใครนานๆมีเครดิตในความสัมพันธ์หนึ่งจะกลายเป็นเครดิตที่ดีในอีกความสัมพันธ์หนึ่ง no เลยค่ะอย่าคิดว่ารู้จักใครคนใดคนหนึ่งว่าอุ้ยเรารู้จักมานานคนนี้จะต้องเป็นคนรักที่ดีได้แน่นอนหลายคนนะคะที่เป็นเพื่อนพี่น้องคนรู้จักที่ดีอะแต่เป็นคนรักกับเป็นคนที่ไม่มีความแบบชัดเจนไม่ได้มีความแบบ จริงใจหรือเป็นคนที่มีจิตใจโลเลมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นอย่าให้เครดิตใครในสถานะใดแล้วคิดว่าเรารู้จักเขามากเพียงพอดูเรื่องของความสัมพันธ์ดูในสถานะนั้นและดูการกระทำของเขาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวของเราในอดีตนะคะ คนที่วนเวียนกลับมา อย่ากลัวว่าเขาจะมาแล้วทำอะไรยังไงกับเราคือถ้ามองว่าคนที่วนกลับมาเนี่ยมันไม่ได้มีอนาคต ขีดเส้นเข้มๆเลยค่ะ ไม่ต้องให้ความหวังกับตัวเองและไม่ต้องให้ความหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้หลายๆครั้งความสัมพันธ์ที่มันวนเวียนอะมันทำให้เราหวั่นไหวเอ๊ะหรือว่าเขานึกถึงเราเอ๊ะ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  วนเวียนกับต่อมเอ๊ะคนเดียวประสาทแดกคนเดียวค่ะคนที่วนกลับมาเขาอาจจะวนมาด้วยความแบบนึกถึงอารมณ์แบบเหงาเหงาครึ้มครึ้มก็นึกถึงเราอะค่ะ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้มีความจริงจังไม่ได้มีความชัดเจนมาบ้างหายบ้างบางครั้งกลับมาด้วย reaction ที่แบบเหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็แป๊ก ไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ความสำคัญหรือว่าไปคิดแทนเขาว่าอ๋อเขาวนกลับมาเขาจะดีกับเรา อยู่นิ่งๆดู reaction ของเขาก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกลและถ้าวัดแล้วว่าความสัมพันธ์ที่วนเวียนมันได้แค่เนี้ยขีดเส้นเข้มๆให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องเอาใจลงไปและถ้าสมมุติว่า อ่ะปล่อยให้คนคนนี้เก็บไว้ในฐานะ connection เราก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนค่ะและจุดยืนนี้มันจะทำให้เขาค่อยๆถอยออกไปเองถ้า เขาวางเราไว้ในจุดสีเทาเรายังวางตัวเองไว้ในจุดสีเทาอีกบอกได้เลยค่ะความสัมพันธ์นี้คนบรรลัยคือใจเราค่ะ คนทุกคนนะคะมีเหตุผลเป็นของตัวเองแต่เหตุผลของเขาเราต้องดูตัวเราด้วยค่ะว่าเรารับได้ไหมไม่ใช่เข้าใจเขาแต่ตัวเองพังมันก็ไม่ไหวนะคะบางครั้งการที่เราเข้าใจในเหตุผลของเขาเราต้องดูค่ะว่าเรารับไหวแค่ไหนเราโอเคแค่ไหนไม่ใช่ว่าเห็นใจเขา แต่ใจเราพัง หรือเรากำลังทำในสิ่งที่มันไม่ได้โอเคกับอนาคตของเราเพราะฉะนั้นอย่าเห็นใจเขาจนตัวเราเนี่ยแหละที่แย่เองไม่มีใครมานั่งสร้างอนุสรณ์ให้กับความดีของเราค่ะถ้าวันหนึ่งเราเสียใจไม่มีใครมานั่งเสียใจแทนเรานะ คนที่ใช่จะมาในจังหวะที่ใช่ดังนั้นคนไหนที่เข้ามาแล้วเหมือนจะดีแต่มาไม่ถูกจังหวะคนไหนที่คิดว่าเหมือนจะใช่แต่ไม่ถูกที่หรือ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้หัวใจหรือความคิดของเรามันแบบต่อมเอ๊ะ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 เออมันไม่ลงล็อกสักทีอะ เชื่อสัญชาตญาณตัวเองแล้วเชื่อในเรื่องของจังหวะเวลามันมีคนที่พร้อมในทุกๆอย่างบางคนนะคะอุ๊ยคนนี้เป็นคนที่ใช่แต่เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ เรากำลังหลอกตัวเองแล้วล่ะว่าเขาคือคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่โนค่ะมันคือคำว่าไม่ใช่ทุกคนมีจังหวะเวลาของตัวเองคนที่ใช่มาในเวลาที่ไม่ใช่ก็คือเท่ากับไม่ใช่เช่นเดียวกันอย่าหลอกตัวเองว่า เอ้ยเราเราจะต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะถูกที่ถูกคน คนที่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ไม่มี แต่ก็ต้องกล้าในการปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายไม่ต้องอธิบายตัวเองเยอะ อูเคยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบอธิบายอะเวลาที่แบบเราเจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่โอเค เราอยากจะให้ เราเข้าใจตรงกัน เราพยายามอธิบายความคิดความรู้สึกของตัวเองคุณเชื่อไหม คนไหนที่เขาอยากจะเข้าใจเรา เราไม่ต้องอธิบายเยอะเลย เขาจะพร้อมในการเปิด เปิดสมอง เปิดใจ เปิดหู ในการรับฟังเรา แต่คนไหนที่ไม่อยากฟังเราอะค่ะ อธิบายปากจะฉีกจนถึงรูหู ยังไงมันก็ไม่ฟังเรา อธิบายไปมันก็ย้อนกลับมาทำในสันดานเดิมๆของมัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิดที่เขา มันไม่ได้ผิดที่เรา ในเมื่อเราพูดแล้วเขาไม่ทำแสดงว่าเขามี topic บางอย่างในใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายตัวเองยืดยาว พูดเท่าที่จำเป็น และถ้าเขาสงสัยหรือเขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เขาจะถามเราเอง นี่คือบทเรียนความสัมพันธ์ที่อูเจอเองเจ็บเองมาตลอด สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ไม่ได้ขอลงรายละเอียดลึกนะคะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้คือผ่านมาเรียบร้อยแล้ว จนกลายเป็นแบบตกตะกอนเป็นข้อเป็นข้อไป ลองฟังดูแล้วกันนะคะ เผื่อว่าใครฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าโอเค ฉันสามารถเอาไปเป็นข้อคิดหรือว่าเอาไปปรับในความสัมพันธ์ตัวเอง หรือเป็นการเลือกคนใหม่ๆที่จะเข้ามาใน สองห้าหกเก้า นะคะ